ออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะพี่จะพูดถึงนะคะส่วนประกอบที่เรียกว่าไซโทพลาซึมค่ะเดี๋ยวก่อนหน้านะคะพี่ได้อธิบายเกี่ยวกับไซโทซอลแล้วก็ออร์แกเนลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นค่ะ มีอะไรบ้างนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ วิดีโอก่อนหน้านะคะ พี่ได้พูดถึงออร์แกเนลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มไปแล้วนะคะ ก็คือไลโซโซม เซนทริโอลแล้วก็ไซโทสเกเลตันนะคะ น้องๆย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้าเพื่อความเข้าใจมากขึ้นได้ตามลิงก์ข้างบนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพูดถึงออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นค่ะ ได้แก่ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ กอลจิคอมเพล็กซ์ค่ะ ไลโซโซม เพอร็อกซิโซม แล้วก็แวคิวโอลค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะออร์แกเนลล์ด้วยกันนะคะ ส่วนวิดีโอถัดไปเราจะพูดถึงออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้นนะคะ เราไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะ คือ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม นะคะ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เนี่ยนะคะ จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่นะคะมีไรโบโซมเกาะอยู่เขาเรียกว่า เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม แบบผิวขรุขระนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า large นะคะ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม หรือว่าย่อเป็น RER ปกติแล้วเนี่ย เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เราจะย่อเป็น ER ก็ได้ นั้นถ้าต่อไปนี้พี่เขียนว่า ER ก็หมายถึง เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ถ้าเติม R เข้าไปนะคะ มาจากคำว่า large ที่แปลว่า rough นะคะ rough ที่แปลว่าขรุขระ เพราะว่ามีไร โบโซมไปเกาะอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีไรโบโซมไปเกาะก็คือ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม แบบผิวเรียบ ผิวเรียบก็คือ smooth นะคะ smooth เนี่ยเราก็เลยเติมเป็น SER นั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เนี่ยมักจะอยู่ใกล้ๆหรือเกาะนะคะ อยู่กับนิวเคลียสนั่นเองค่ะตัวที่เกาะอยู่กับนิวเคลียสเนี่ยก็คือ RER แล้วก็ถัดจาก RER ก็เป็น SER นั่นเองนะคะ ลักษณะของ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม แหละแน่แหละนะคะ 1 คือมีเยื่อหุ้ม 1 ชั้น เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้นนะคะ แล้วก็มีขนาดประมาณ 5-10 ไมโครเมตรนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเลย แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับ ร่างกายเราก็ถือว่าเล็กมากเลยนะคะ ลักษณะก็เป็นถุงแบนค่ะนะคะ ถุงแบนๆนะคะ หรือว่าพี่มักจะจำเป็นเหมือนผ้าที่พับซ้อนทับไปทับมาทับไปทับมานะคะ แต่เขาบอกว่าหน้าตาเขาจะกระจายเป็นร่างแหแล้วก็เรียงซ้อนกันอย่างที่พี่บอกอะค่ะว่าเขาจะอยู่รอบนิวเคลียสนะคะ อยู่รอบนิวเคลียสถัดจากเยื่อหุ้มนะคะ ชั้นนอกของนิวเคลียสออกมานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะหน้าที่ของ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ RER แล้วก็ SER นะคะ RER นะคะจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อลำเลียงออกนอกเซลล์นะคะไปเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์จำได้ใช่ไหมคะว่าในเยื่อหุ้มเซลล์นั้นเขามีโปรตีนแทรกอยู่ซึ่งโปรตีนเนี่ยถูกสร้างมาจากใครถูกสร้างมาจาก RER นะคะซึ่ง RER เนี่ยเขาทำงานร่วมกับไรโบโซมนั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องไรโบโซมนะคะว่ามีไรโบโซมที่ล่องลอยอยู่ที่ติดอยู่กับตัวของ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการนะคะ ส่งออกไปนอกเซลล์หรือเพื่อเอาไปเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่าออกนอกเซลล์ ไปเลยนะคะเพื่อไปอยู่ที่เซลล์อื่นหรือส่วนประกอบอื่นๆนะคะจะพบมากในเซลล์ของตับอ่อนค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า จุดมุ่งหมายของ RER คือสังเคราะห์โปรตีนแล้วส่งออกนอกเซลล์ในตับอ่อนนี้นะคะเขาจะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารอยู่เยอะมากเอนไซม์เป็นโปรตีนรูปแบบหนึ่งดังนั้นเราจะพบ RER ในนะคะ ตัวของอวัยวะที่ทำหน้าที่ส่งสารที่เป็นโปรตีนออกนอกเซลล์นั่นเองอย่างเช่นเซลล์ของตับอ่อนนะคะส่วน SER ค่ะ SER นะคะจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ลิพิดนะคะลิพิดเนี่ยคะถ้าเรานึกย่อยลงไปนะคะก็จะเป็นพวกไขมันนั่นเองนะคะอย่างเช่นอะไรพวกอะไรสเตียรอยด์นะคะสเตียรอยด์กับฮอร์โมนเพศนะคะหรือว่า sex hormone นั่นเองนะคะถ้าเป็นพวกสเตียรอยด์กับฮอร์โมนเพศเนี่ยเราก็จะพบมากในพวกต่อมหมวกไตนะคะอัณฑะแล้วก็รังไข่เพราะว่าอัณฑะกับรังไข่เกี่ยวก็คือเป็นส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับอัณฑะเนี่ยเกี่ยวข้องกับเพศชายใช่ไหมคะแล้วก็รังไข่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงดังนั้นสองส่วนนี้เขาจะทำหน้าที่นะคะในการสังเคราะห์นะคะฮอร์โมนเพศขึ้นมานั่นเองดังนั้น SER เนี่ยเราจะพบในส่วนนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะจะช่วยกำจัดสารพิษนะคะพบมากในเซลล์ตับ SER เนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วยในการกำจัดสารพิษได้ตัวนี้นะคะ Endoplasmic Reticulum แบบผิวเรียบนะคะ แล้วถ้ากำจัดสารพิษเนี่ยมักจะอยู่ในเซลล์ตับเนาะแล้วก็ยังเป็นแหล่งสะสมของแคลเซียมไอออนแคลเซียมไอออนก็คือ Ca2+ นั่นเองนะคะจะพบในเซลล์พวกกล้ามเนื้อยึดกระดูกก็คือกระดูกเราจะมีกล้ามเนื้อใช่ไหมคะที่ทำให้เรายืดแขนยืดขาได้แบบเนี้ยเราจะพบตัว SER นะคะในพวกกล้ามเนื้อตัวนี้รวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาเนาะดังนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปนะคะ ER หรือ Endoplasmic Reticulum ได้เป็น2หน้าที่นะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นประเภทไหน ประเภทผิวขรุขระหรือว่า RER เนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนออกนอกเซลล์หรือว่าไปที่เยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะคะจะพบมากในเซลล์ที่ทำการสังเคราะห์นะคะพวกสารที่เป็นโปรตีนอย่างเช่นเซลล์ของตับอ่อนเพราะว่าตับอ่อนสังเคราะห์ ตัวเอนไซม์นั่นเองนะคะ แล้วก็ SER นะคะ smooth นะคะ ก็คือผิวเรียบนี่นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ลิพิดนะคะ แล้วก็ พวกสเตียรอยด์แล้วก็ฮอร์โมนเพศนะคะ จะพบในต่อมหมวกไตอัณฑะรังไข่ รวมถึงนะคะกำจัดสารพิษในเซลล์ตับ แล้วก็สะสมพวกแคลเซียมไอออนในกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจด้วยเนาะ นั้นบางครั้งนะคะพี่จะพูดซ้ำนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยบางคนฟังจะได้เข้าใจแล้วก็จำได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่เอามาเขียนไว้ในนี้เลยนะคะ ไม่ได้เขียนเองนะคะ เพื่อว่าบางทีน้องๆจะได้แคปหน้าจอเอาไปดูนะคะ แล้วก็จะได้เป็น ตัวหนังสือที่สวยๆนะคะ เอาไปอ่านทีหลังได้นะคะ เพราะว่าลายมือพี่เนี่ยไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะออร์แกเนลต่อมาเรียกว่ากอนจิคอมเพล็กซ์ค่ะกอนจิคอมเพล็กซ์เนี่ยเขามีอีก 2 ชื่อคือกอนจิ body แล้วก็กอนจิ apparatus นะคะ หน้าตาของกอนจิคอมเพล็กซ์เนี่ยเขาจะเหมือนเป็นชามคว่ำคว่ำคว่ำนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้กอนจิคอมเพล็กซ์เนี่ยเขามีหน้าที่อะไร อันดับแรกเรามารู้จัก ตัวก้อนกลมๆน้อยๆนะคะ ที่กอนจิคอมเพล็กซ์จะมีอยู่เขาเรียกว่า vesicle ค่ะ ก้อนนี้เหมือนชามอะค่ะ เหมือนชามเนาะที่เราสามารถบรรจุสารลงไปได้นะคะ vesicle เนี่ยถ้ามาจากตรงนี้ถ้าเคลื่อนที่เข้ามาที่กอนจิคอมเพล็กซ์เนี่ยนะคะ จะเป็น vesicle ที่บรรจุโปรตีนที่มาจากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมในที่นี้ก็คือตัวของ RER นั่นเองนะคะ ที่เขาสังเคราะห์โปรตีนเพื่อจะส่งออกนอกเซลล์นะคะ เขาจะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็บางส่วนที่ถูกยื่นออกมาจากตัวกอนจิคอมเพล็กซ์เองก็คือ vesicle ที่กอนจิคอมเพล็กซ์กำลังสร้างขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาปิดเป็นก้อนกลมและไม่มีเขาปิดนะคะ ปิดผนึกนะคะ เป็นก้อนกลมๆ อันนี้ก็คือ vesicle ที่บรรจุสารเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะส่งออกไปที่เยื่อหุ้มเซลล์หรือออกนอกเซลล์นั่นเอง งั้นถ้าเราจำง่ายๆนะคะ กอนจิคอมเพล็กซ์พี่จะจำอย่างนี้ค่ะ เขาเหมือนถุงอะค่ะ เอาไว้บรรจุของ จะเอามาจากไอตัว RER ก็ได้นะคะ บรรจุของไว้แล้วก็ปิดผนึกนะคะ แล้วก็ส่งออกไป ไอตัวที่เราบรรจุของเข้าไปแล้วปิดผนึกนั้นนะตัวนั้นนะเขาเรียกว่า vesicle นั่นเองนะคะนั้นลักษณะของกอนจิคอมเพล็กซ์คือ1แหละมีเยื่อหุ้มนะคะ1ชั้น ขนาดประมาณ 5-10 ไมโครเมตรนะคะ แล้วก็เป็นถุงนะคะ ซ้อนเป็นชั้นๆนะคะ คล้ายๆ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาสามารถพองตัวออกเป็นถุงที่เรียกว่า vesicle เอาไว้บรรจุสารได้นะคะ จะพบในไหนบ้างนะคะ พบในพืชนะคะ แล้วก็พวกสัตว์ชั้นสูงทุกชนิดนะคะ สัตว์ชั้นสูงก็อย่างเช่นสัตว์พวกมีกระดูกสันหลังอย่างคนอย่างหมาแมวอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขาเนี่ยนะคะหน้าที่แรกคือรวบรวมสารทำให้สารเข้มข้น รวบรวมสารหมายความว่า ตัวเนี้ยนะคะเป็น vesicle ที่มาจากที่บรรจุโปรตีนนะคะมาจากตัว เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ใช่ไหมคะนั้นก็มีโปรตีนเขาก็เก็บโปรตีนนะคะมาเรื่อยๆเหมือนเก็บสะสมโปรตีนนะคะจากนั้นรวบรวมให้ได้โปรตีนเยอะแล้วค่อยนะคะเอาโปรตีนเนี่ยนะคะหลุดออกมาเพื่อที่จะกลายเป็น vesicle ส่งออกนอกเซลล์อีกทีหนึ่งนั้นเขาก็เลยเรียกว่าเป็นการรวบรวมสารให้เข้มข้นขึ้นก่อนส่งออกนอกเซลล์หรืออันที่2ค่ะเติมคาร์โบไฮเดรตแสดงว่าเขาสามารถใส่คาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีนหรือลิพิดที่ส่งมาจาก เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม หรือ ER ได้เพื่อส่งออกนอกเซลล์ไปเป็น ส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์จำได้ไหมคะเรื่องเยื่อหุ้มเซลล์ที่พี่สอนไปนะคะจะมี2ส่วนนะคะที่ ตัวของคาร์โบไฮเดรตไปติดอยู่นะคะคาร์โบไฮเดรตตัวเนี้ยนะคะถูกสร้างมาจากกอลจิคอมเพล็กซ์นี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าตัว โปรตีนตัวเนี้ยถูกสร้างมาจาก เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมเนี่ยเขาก็เอาโปรตีนใส่ตัว vesicle มาแล้วเขาก็เข้ามาที่ตัวกอลจิคอมเพล็กซ์แล้วกอลจิคอมเพล็กซ์เนี่ยเขาก็เติมตัวคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะคะนั้น2ส่วนนี้เราเรียกว่าไกลโคโปรตีนไกลโคโปรตีนนะคะกับอีกส่วนหนึ่งคือลิพิดลิพิดคือก้อนสีเหลืองนี่นะคะที่มาจากตัว ER เนี่ยบรรจุใส่นี้มาแล้วเข้ามาที่กอลจิคอมเพล็กซ์กอลจิคอมเพล็กซ์ก็ใส่ตัวของ คาร์โบไฮเดรตเข้าไปก็เรียกว่าไกลโคลิพิดนั่นเองนะคะถ้ามีโปรตีนอยู่กับคาร์โบไฮเดรตเรียกว่าไกลโคโปรตีนถ้ามีโปรตีนอยู่กับลิพิดเรียกว่าไกลโคลิพิดนั่นเองนะคะแบบนี้เนาะแล้วทั้งสองส่วนนี้เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ต่อมาค่ะไลโซโซมนะคะไม่ใช่รอเรือนะคะลอลิงไลโซโซมไลโซโซมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการกำจัดค่ะนะคะวิธีการจำง่ายๆลักษณะของไลโซโซมเนี่ยเขาจะมีเยื่อหุ้มแค่ชั้นเดียวนะคะแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะที่วัดได้ประมาณ 0.5 ถึง 10 ไมโครเมตรจริงๆขนาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะคะแต่ว่าพี่เอามาจากในเว็บของสสวทนะคะเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับน้องๆเนาะ แล้วจริงๆแล้วไลโซโซมเนี่ยเขาเป็น vesicle อย่างหนึ่งเพราะเขาเป็นลักษณะเป็นก้อนกลมๆเหมือนถุงๆนั่นแหละแล้วข้างในเขาเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อยู่เพื่อใช้ในการย่อยดังนั้นเนี่ยตัวไลโซโซมเนี่ยนะคะ เป็น vesicle ประเภทหนึ่งที่สร้างมาจากกอลจิคอมเพล็กซ์นั่นเองนะคะ แล้วมีเอนไซม์พี่พูดไปแล้วเนาะแล้วก็พบในสัตว์ทุกชนิดนะคะพืชรวมถึงโปรติสบางชนิดนะคะโปรติสก็อย่างเช่นพวกสาหร่ายอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พบมากในเซลล์ตับเพราะว่าเซลล์ตับทำหน้าที่ในการกำจัดนะคะเซลล์ที่ตายแล้วเซลล์ที่หมดอายุแล้วรวมถึงนะคะเซลล์เยื่อบุผนังท่อไตส่วนต้นก็จะมีตัวของไลโซโซมอยู่นี่เรามาดูวิธีการทำงานของไลโซโซมในการกำจัดพวกเซลล์ที่ตายแล้วกันนะคะหน้าที่ของเขาเลยเนี่ยเขาจะ1ก็คือย่อยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิพิดและก็โมเลกุลที่ได้รับมาจากนอกเซลล์คือถ้า เซลล์หนึ่งนะคะเขาส่งอาหารนะคะพี่จะเรียกว่าอาหารเนาะส่งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือว่าลิพิดเนี่ยเข้ามาปุ๊บเข้ามาเขาจะบรรจุอยู่ในเวสิเคิลน้องๆจำนะคะทุกอย่างที่ต้องเข้ามาในเซลล์หรือออกนอกเซลล์จะต้องถูกบรรจุอยู่ในถุงของเวสิเคิลก่อนซึ่งเวสิเคิลเนี่ยสร้างมาจากกอลจิคอมเพล็กซ์นั่นเองและทำไงอาจจะให้ถุงนั้นเปิดออกตัวไลโซโซมนี่แหละค่ะเขาก็จะปล่อยเอนไซม์มาย่อยให้ถุงเปิดออกและเขาก็ยังทำหน้าที่นะคะย่อยส่วนประกอบของเซลล์หรือว่าออร์แกเนลที่ตายแล้วหรือหมดอายุแล้วนะคะเสื่อมสภาพยกตัวอย่างเช่นค่ะออร์แกเนลอันนี้นะคะก็คือไมโทคอนเดรียนะคะไมโทคอนเดรียเสื่อมสภาพแล้วเขาก็ต้องถูกบรรจุเอาไว้ในเวสิเคิลก่อนไว้ในถุงก่อนและตัวไลโซโซมเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มทำงานเมื่อมาเจอกับตัวถุงนะคะเวสิเคิลที่บรรจุเซลล์ที่หมดอายุแล้วนะคะถึงจะทำงานได้เขาก็เข้าไปใกล้แล้วเขาก็ปล่อยเอนไซม์เข้าไปข้างในทำให้เอนไซม์เนี่ยนะคะย่อยสลายเล็กลงแบบนี้นั่นเองนั้นอันนี้เป็นวิธีการกำจัดออร์แกเนลที่ตายแล้วของไลโซโซมงั้นเรา สรุปว่าไลโซโซมทำหน้าที่ในการเกี่ยวกับการกำจัดเซลล์ที่เสื่อมอายุแล้วรวมถึงการเปิดผนึกนะคะหรือเปิดถุงของเวสิเคิลเพื่อที่จะเอาสารจากเซลล์อื่นเนี่ยที่ส่งเข้ามาในเซลล์นะคะให้ออกมาสู่เซลล์ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนะคะเพอร็อกซิโซมค่ะเพอร็อกซิโซมเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับไลโซโซมเลยนะคะแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะลักษณะเขาเป็นเยื่อหุ้ม1ชั้นนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 0.2 ถึง 0.5 ไมโครเมตรนะคะรูปร่างเขาก็จะค่อนข้างกลมเหมือนกับตัวของไลโซโซมนะคะแล้วก็จะพบมากในตับนะคะแล้วก็ไตอวัยวะคือตับแล้วก็ไตจะพบมากเขาทำหน้าที่อะไรเขาบอกว่าทำหน้าที่เนี่ยเขามักจะทำหน้าที่เฉพาะมากกว่าตัวของไลโซโซมคือเขาจะสลายนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์คือ H2O2 นะคะอันนี้คือสูตรของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะซึ่งมันเป็นสารพิษนะคะซึ่งมันเป็นสารพิษเขาก็จะตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะก็จะถูกนะคะดูดเข้าไปนะคะเข้าไปในตัวของเพอร็อกซิโซมนั่นแหละนะคะแล้วเพอร็อกซิโซมจะมีเอนไซม์ที่จะไปเปลี่ยนให้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยกลายเป็นออกซิเจนกับน้ำออกมานะคะแล้วก็ขับออกมาถ้าเป็นออกซิเจนก็ เอาไปใช้ส่วนต่างๆของร่างกายได้น้ำก็ออกมากับลมหายใจนะคะถ้าเป็นไอน้ำเนาะถ้าเป็น น้ำที่เป็นของเหลวก็อาจจะปัสสาวะออกมาหรือเอาไปใช้ส่วนอื่นในเซลล์นั่นเองนะคะรวมถึงเนี่ยนะคะเขาจะสะสมสารอะไรก็ได้ที่มันจะเกิดไปเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วก็เอนไซม์ต่างๆนะคะที่อาจจะเป็นอันตรายกับเซลล์ก็คือรวบรวมสารที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์รวมถึงเอนไซม์ที่อาจจะเป็นอันตรายกับเซลล์นะคะรวบรวมเก็บเอาไว้แล้วเพื่อที่จะทำลายต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ แวคิวโอ ค่ะ แวคิวโอ เนี่ยนะเราจะพบในไหนบ้างนะคะเราจะพบส่วนใหญ่เลยเนี่ยจริงๆแล้วในสัตว์ก็มีแต่ว่าในสัตว์แวคิวโอจะมีขนาดเล็กมากๆบางทีก็คือหายไปเลยแต่จะพบมากนะคะในพวกพืชนะคะพืชเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เลยในพืชเนี่ยเราจะเรียกแวคิวโอนี้ว่า sap vacuole นะคะแวคิวโอมี3ชนิดเนาะในพืชคือ sap vacuole แล้วก็ในสัตว์ในที่นี้นะคะก็คือตัวพารามิเซียมนะคะพารามิเซียมเขาจะมีแวคิโออยู่ 2 อันก็คือ food vacuole food ก็คือเกี่ยวข้องกับอาหารเนาะแล้วก็ contractile vacuole นะคะแบบนี้ contractile vacuole จะมีลักษณะก้อนๆแล้วก็มีแฉกๆออกไป ส่วน food vacuole เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ vesicle เนาะเป็นถุงแล้วก็มีข้างในนะคะมีข้างในอยู่นั่นเองนะคะส่วน sap vacuole เนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากๆนะคะลักษณะก็คือจะเป็นถุงนะคะแล้วก็มีเยื่อหุ้ม1ชั้น ทีนี้ก็มีหลายชนิดนะคะอย่างที่พี่บอกในตอนนี้เราเรียนมีทั้งหมด3ชนิดนะคะแล้วก็มีรูปร่างแล้วก็หน้าที่แตกต่างกันเรามาดูหน้าที่ของเขาค่ะถ้าเป็น contractile vacuole เนี่ยนะคะจะพบในพวก สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่อยู่ในน้ำอย่างเช่นอะมีบาพารามิเซียมเขาจะรักษาสมดุลน้ำค่ะก็คือคอยขับน้ำส่วนเกินนะคะหรือว่าดูดน้ำที่ต้องการเข้ามาในเซลล์นั่นเองนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเป็นหลักเนาะถ้าเป็น food vacuole ค่ะ food แปลว่าอาหารก็แสดงว่าบรรจุอาหารที่มาจากนอกเซลล์เพื่อที่จะย่อยต่อไปดังนั้นถ้าเกิด มีอาหารจากข้างนอกเซลล์แล้วเข้ามาเนี่ยนะคะจะถูกบรรจุอยู่ใน food vacuole แล้วก็ในตัวของเซลล์สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะไปทำการย่อยตัวถุงนั้นออกเพื่อที่จะเอาอาหารเข้ามานั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะ sap vacuole ที่พบมากในพืชนะคะจะเกี่ยวข้องกับความเต่งของเซลล์พืชนะคะพอเซลล์พืชเนี่ยเขาเก็บอาหารหรือเก็บน้ำเนี่ยตรงนี้จะเต่งตึงมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสะสมสารสีหรือว่า pigment นะคะ pigment นะคะหรือว่าภาษาไทยเรียกว่ารงควัตถุนะคะพูดง่ายๆคือไอตัว sap vacuole เนี่ยก็ทำให้พืชเนี่ยนะคะมันก็ทำให้พืชเนี่ยนะคะมีสีต่างๆด้วยขึ้นอยู่กับสารสีของตัว sap vacuole นั่นเองนะคะรวมถึงไอออนกรดอะมิโนน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นได้จากการสังเคราะห์แสงแล้วก็สารพิษต่างๆที่พืชอาจจะได้รับมาจากภายนอกนั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นนะคะได้แก่ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมค่ะกอลจิคอมเพล็กซ์นะคะไลโซโซมค่ะเพอร็อกซิโซมแล้วก็แวคิวโอค่ะแต่ละอย่างนะคะก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะน้องๆสามารถดูได้ในรายละเอียดนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนมาดูด้วยกันด้วยนะคะฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ